สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเล็กจาก Thaicar Accessories นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับ ISUZU All New D_MAX นะครับลูกค้าได้มาปลดล็อกหน้าจอจากทีมงานของเรานะครับ ซึ่งเดิมๆก็แถมวิทยุ2ดินมานะครับแต่ไม่สามารถที่จะดูได้ในเวลาที่ขับรถนะครับหรือว่าดูได้ในเฉพาะตอนที่ดึงเบรกมือเท่านั้นนะครับเมื่อเราเอาเบรกมือลงนะครับหน้าจอก็จะตัดนะฮะ ไม่สามารถดูภาพได้ก็ มาเฉพาะเสียงอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราดึงเบรกมือขึ้นนะครับหน้าจอก็จะสามารถจะแสดงภาพออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องปลดล็อกนะครับวิธีการปลดล็อกก็คือเราจะใช้ในรูปแบบของปลั๊ก Y-socket นะครับแบบไม่ตัดต่อสายใดทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมหลังจากเมื่อเราปลดล็อกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกไปแล้วนะฮะ เราก็เข้าไปดูในโหมดของ DVD นะครับ ตอนนี้ เรา ดึงเบรกมืออยู่นะครับแล้วก็เอาเบรกมือลงนะครับ หน้าจอก็สามารถที่จะแสดงภาพแล้วก็เสียงออกมาได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ตัดนะครับ ซึ่งในขณะนี้เราก็สามารถที่จะขับรถแล้วก็ดู DVD ไปได้เลยนะครับโดยที่หน้าจอไม่ตัดนะครับ ระบบ control พวงมาลัยต่างๆก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ มาในส่วนของในโหมดกล้องมองหลังนะครับเมื่อเราเข้าเกียร์ R นะฮะหน้าจอก็จะตัดกลับไปสู่โหมดกล้องมองหลังให้นะครับเมื่อออกจากเกียร์ R หน้าจอก็จะตัดกลับไปสู่โหมดเดิมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางทีมงาน Thaicar Accessories ได้นะครับวันนี้ผมเล็กจาก Thaicar Accessories ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ